เออ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับ พบกับเราช่องพังปีใหม่ Channel นะครับผม นี่โอ้ยวันนี้ได้มาหาพ่อสีดองเงินนะครับผมพ่อน้องปีใหม่นะครับผมนี่ กำลังจะเดินออกกำลังกายพอดีเลยครับ พาปีใหม่มาเดินเล่นนะครับผมนี่ นี่ รู้สึกว่าปีใหม่ไม่ไปไหนนะครับผม ติดพอแห้ง
ความรักความผูกพันนะครับมีจริงครับ
คักเลย นานๆได้เขามาหาครับนี่ หายตกมันแล้วครับนี่พอพอเงินหายโดนแล้วตีพ่อไหว
หายโดนแล้วครับ
โอ้หายโดนแล้วนี่
หายได้ประมาณสองเดือนแล้ว
นี่พาเดิน
ได้ทับตัวเมียแล้ว
มึงครับ มึงหุ่นปีใหม่จะได้ผู้ใดล่ะครับมัน ได้พ่อมัน พ่อสีดองเงินนะครับนี่ครั้งแรกนะครับผม นานๆได้มาเจอกับ
ครั้งแรกวะ
ครั้งแรกตัวได้เขามาหานะครับนี่
หลายหลายปีแล้วเนาะ
ยางผ่านอย่างเดียวว่าท่านหันเขา
เดินผ่านอย่างเดียวครับ
<laughs> อ่าเดินผ่านวันนี้โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีแบบสวัสดีใครเอ่ยมา
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจนะครับผม
หาบ้านพ่อไหวนะครับนี่ ลูกสาวคนแรกนะครับนี่นี่ลูกสาวคนแรกหน้าตาเหมือนใครนี่ นี่ลูกปีใหม่นะเอ้ยไม่ใช่อะไรลูกตายนะครับ
ลูกแม่ตายครับผม
ลูกแม่ตายนะครับนี่พ่อสีดองเงินนะครับตัวแรกของ
สีดอเงิน
สีดองเงินนะครับเป็นลูกตัวแรกนะเป็นเพศเอ่อเป็นเพศเมียนะครับชื่อน้องปีใหม่นะครับผมอุ้ยยาวครับ ครับเหมือนเหมือนพ่อนะครับรูปร่างยาว
ปล่อยปล่อยไว้นะครับนี่
เอาไม่มาหาพ่อแล้วไปไหนแล้วครับ เอาไปไหนลูก
ไปหาเสบียงไปหาข้างครับ พูดแล้วครับข้างพอไหวยังมองใดยังมองนั่นแหละครับ
นี่น้องต้านะครับเป็นควานนะครับผม
โอ้ยกโป้ให้ยังกันสบายหายห่วง <laughs> ลูกชายพอ
ครับผมถ้า
พอไหวครับนี่
ถ้าช้างเขาจะดูดูสายตาเขานะครับดูดูสายตาเขาจะเหลืองแล้วก็หูจะไม่ตึงครับนี่เขาแบบ
ครับ เพราะว่ามีหน้าที่พ่อกินอย่างเดียวครับ พ่อกำลังอร่อยครับผมส่วนลูกสาวก็โอ้ยประมาณหญ้าพอซื้อดอกเงินสิหมดได้นี่ ปีใหม่มาอยู่หม่องใดนี่หมดหม่องนั้นได้นี่
เดินเดินผ่านแต่แต่บ้านพ่อนะครับไม่มาเยี่ยมพ่อเลยโอ้
<laughs>
ลืมพ่อแล้วบอกครับเนี่ยโอ้นี่ครับเดี๋ยวจะพาไปใกล้ๆครับโอ้สวยมากครับปีใหม่นะครับกี่ปีแล้วครับนี่
ห้าปีแล้วครับห้าขวบแล้วครับนี่สาวสวยเราดูครับ โอ้โหเป็นครั้งแรกนะครับผม
หาดูยากครับภาพนี้เอาเอามาอะไรอีกมาหาพ่อไหม
ตามตามพ่อไว้ไปยังกัน <laughs> ดูครับดูครับ เอ้ย ดูครับปีใหม่ได้หุ่นจากพ่อด้วยนะครับนี่
ใหญ่สูงครับปีใหม่
มีขนายครับเหมือนพ่อโอ้ยลูกสาวไปยังสิป้นเสบียงเอาป้น สำสำสำรวจนะครับ
นะ
สำรวจว่า
นี่ครับเกือบเกือบกี่ปีแล้วบ่ได้มาเยี่ยมพ่อตั้งแต่ตั้งแต่คลอดบ่บ่ได้มาหากันเลย
แต่แต่กด ครับแต่ว่าเดินผ่านทาง
เดินผ่านเฉยครับ
ยังไม่เคยเข้ามาอยู่ใกล้ครับผมยังไม่เคยได้เข้าอยู่ใกล้
ใกล้นะครับเพราะว่า ช่วงนั้นที่ดอเอ่อพ่อมาเพื่อนหมดแล้วครับ
โอ้ <laughs> ถอยพี่โอ้ยไปแกล้งไปแกล้งครับผมเห็นกล้องอยู่หม้องใดไว้เลยครับ
โอ้ย
สาวนี่
ตำรวจนะครับนี่รูปร่างจะจะท้ายๆมันจะเหมือนเหมือนสีดอเงินนะครับ ดูแล้วจะเป็นยาวๆครับ แต่ ผมว่าหน้าตาหน้าก็เหมือนเหมือนสีดอเงินเหมือนกันนะครับ แม่นบอก
แม่น
หน้าหน้าคล้ายไหม
นายค่ายครับ
หน้าคล้ายแต่แต่ว่าแต่ว่าหางนี่คล้ายๆแม่ปีใหม่นะครับ
หางได้ไปทางแม่
หางได้ไปทางแม่นะครับแต่ว่า
ดูครับ
ยาวยาวเหมือนพ่อเนาะ ร่างก็คล้ายๆพ่อสีดอเงินนะครับ
ทุกวันที่ที่เดินก็ เดินมันผ่านก็ไม่ไม่ไม่ค่อยได้เข้ามาครับ แต่เดินผ่านเฉยๆ
วันหลังเอาบุญชูมาเลยเด้อ
เดี๋ยววันหลังจะชวน
ฮะ ชวนบุญชูมามากินอ้อยด้วยเด้อกินหญ้ามาเยี่ยมพ่อหน่อย
อ่าบุญชูนี่เป็นลูกตัวที่สองของ พ่อสีดอเงินนะครับนี่บุญชู ตอนปีใหม่แล้วว้ายมากินต้องพี่กับลูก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  ถอยก็ถอยถอย
เอากินเลยไม่เป็นไร
ดูครับ มาหาพ่อแต่มาเอาเสบียงพ่อกินนะครับนี่ กินมันไม่หมดนะครับขนไปให้พ่อครับ โอ้ยครับครับ
พ่อพ่อเนี่ยจะพ่อต่างแล้ว นะครับความน่ารักของ เขาก็รู้จักลูกในวันเขาดมกลิ่นเขารู้เลยว่า
นี่ดูครับ หุ่นสูงใหญ่อ้วนด้วยครับนี่ ดูสาวปีเราจะวนพ่อเลยนะครับผม
ครับผมช่วงนี้สีดอเงินจะไม่จะไม่ดุพูดง่ายๆคือว่าเขาเขาเขาเพิ่งหายตกมันนะครับ
ครับ เออถ้าตกมันนี่เป็นทุกเชือกเนาะ
ครับแต่ถ้าเขาตึงๆอ่ะกว่าจะตกมันนี่นะครับโอ้โห
<laughs> ต้องผูกไว้ต้นไม้ใหญ่ๆไว้ต้นหม้อใหญ่ๆ
เคยอีกไร
เสื้อใหญ่
พ่อเสียเลยนะครับ
<laughs> ทำไมทำไมถึงพ่อปีใหม่ถึงจะไม่กล้าอยู่ใกล้ครับแต่ก่อนนะครับผม
โอ้ผมยังวิ่งไล่เหมือนกันนะครับไม่ไม่ว่าแต่ไม่ว่าแต่พ่อปีใหม่
เออ แต่ก่อนก็เคยไปแห่งานอยู่ในนอลุง
นะ
เคยไปแห่งานพ่อพ่อเสียมก็เคยขี่สีดอเงินแห่งานได้นะครับผม
พอดีช่วงนั้นเรายังไม่รู้ว่าอาการเขาตกมันจะเป็นยังไงเขายัง
เออ ก็เป็นครั้งแรกด้วย
ครับครั้งแรก
ประสบการณ์
ประสบการณ์พอดีเรารู้แล้วว่าเขาตกมันลักษณะไหน
ยังยังยังไม่ค่อยมี เคยเคยเลี้ยงแต่ช้างตัวเมียแจ็คสันแหละครับ ว่าพ่อปีใหม่ไม่เฮ้ยไปป่นยังอ่ะเนาะ ถอย พ่อพ่อปีใหม่ก็เคยเลี้ยงแต่ตัวเมียครับตัวผู้ไม่ค่อยได้เลี้ยงเพราะว่าการเลี้ยงช้างแต่ละเชือก ถ้าตัวเมียนี่จะเลี้ยงง่ายเพราะว่าเขาตกมันไม่เป็นไรครับส่วนตัวผู้เราก็ต้องระมัดระวังเฮ้ยเสียมิ่ง เสียมิ่งกำลังกายแล้วครับ โอ้ยเดี๋ยวให้ปีใหม่เดี๋ยวปีใหม่สิตามก้น เราจะตามตูด
หน้าตา จะอัปเดต
น้องมิ่งนะครับผม
หน้าหน้าหน้าเหมือนพ่อเลยครับนี่หน้าเหมือนพ่อมากเลยครับดูครับผม หน้าเหมือนพ่อมาก ดูในหูดูอะไรครับ เชื่อไหม แม่ตายนี่จะไม่มีขนายบอก
ไม่มีขนายครับขนายบอดทั้งสองข้างเลยครับ
แต่ว่ามา โอ้ยระวังระวังนะครับ
ถอยถอยถอยไป <laughs>
จับข้างหลังไม่ได้นะครับ
โอ้ยสาวขี้ดื้อ
จับข้างหลังเขาไม่ได้เลยนะครับผมแต่ว่าอยู่ข้างหน้าไม่เป็นไรนะครับ
พ่อเสียวตูดพ่อเสียวตูดลูกอย่าไปจับก้นพ่อ
จับก้นไม่ได้นะครับช้างทุกเชือกห้ามจับก้นก้น
อืม
ก้นเลยนะครับ
ดูครับความน่ารักของพ่อลูกครับนานๆได้เจอกันนะครับผม รู้ว่าเข้าได้ก็จะพาปีใหม่มาเล่นเรื่อยๆนะครับผมวันไหนที่พ่อสีดอเงินออกกำลังกายเราจะพาปีใหม่มาเล่นมาเยี่ยมพ่อด้วยครับ นี่ โอ้ยสีพ่อละบาดนี่ ขั้นบาดนี่หามองสี โอ้ยข้าขนาดสาวผู้ใดขี้ดื้อเนี่ย ได้พ่อก็ได้แม่เนาะขี้ดื้อนี่เนาะ พูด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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปไหนครับไปไหน ดูดูดูรูปร่างแกยาวเหมือนเหมือนพ่อเลยนะครับผม
นี่หุ่น
โค้งโค้งเหมือนพ่อแล้วดูครับพ่อจะโค้งสวยมากเลยครับพ่อ นี่ก็เริ่มแก่แล้วยี่สิบปีแล้วครับ
พ่อก็กินอย่างเดียวครับเพิ่น
ยี่สิบปีแล้ว
ห้อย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 บัดนี้ไปลอยใบไผ่พอพอเงินเหรอไว้ตะห่มไว้ตะห่มน้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตอนเย็นก็พ่อ พ่อไหวนะพ่อไหวนะครับนี่จะเอา วันไหน จะย้ายจะย้ายวันวันตอนเย็นบางวันก็มาผูกล่ามไว้ที่พ่อน้องทองเพชรเนี่ยครับเอาน้องทองเพชรมาผูกไว้ใกล้บ้านนะครับผม แต่ว่าวันไหนมีฝนตกก็จะเข้าโรงช้าง บางท่านอาจจะว่าไม่เห็นน้องทองเพชรไปไหนน้องทองเพชรอยู่ในร่มนะครับโรงช้าง ตอนเย็นถึงจะ เอามาไว้นี่นะครับเป็นบางวันสับเปลี่ยนที่ล่ามที่ผูกจะได้ปลอดภัย
นี่นี่กี่ปีแล้วครับผมกี่ปี
โอ้ ห้าปีแล้วพ่อบ่อย
ปีแล้วบอก
ครับ
ผมลืมนะครับอยากให้ เอฟ ซี ได้ได้นี่ครับผมว่า แบบ แบบสวยมากนะครับปีใหม่นี้จะแบบหุ่นหุ่นโล่งๆนะครับ หุ่นเหมือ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 นเพศผู้เนาะ
มันเหมือนตัวผู้
เหมือนเพศผู้นะครับแต่สูงนะครับปีใหม่นี้ไม่ธรรมดาดูหางครับผม ดูช้างให้ดูที่หางนะครับ
โอ้ยสาวคาโลเอลีครับฉายาเลยครับนี่
ไปไหนนะครับผม
เราหาแนวกินนะครับนี่ สุดยอดครับ
เราก็กินอย่างเดียวคุณพ่อนะครับ
พ่อไม่ไม่ขยับกระเยื่อนเลยเคี้ยวกินอย่างเดียว
พ่อเป็นพ่อลูกสามนะครับ
นี่
แต่ว่าสมพรได้ได้เสียแล้ว
อีกเชือกหนึ่งโอ้ลุ้นจนเนาะ
ครับรุ้นมาก
โอ้ ถ้าไม่งั้นสีดองเงินก็จะได้เป็นสามเชือกนะครับผม ตัวหนึ่งคลอดก่อนกำหนดนะครับก็ก็ โอ้ยมันมันหาแนวเหรียญอีกแล้ว
เดี๋ยวจะบุญชูมาเล่นด้วยครับ
โอ้ย
เดี๋ยวเราจะไลฟ์สดให้ดูนะครับถ้าบุญชูมาครับ ก็ฝากติดตาม ช่อง ปีใหม่ Channel บ่
ปีใหม่ Channel แล้วก็ปีใหม่มีสองช่องนะครับผม
อ๋อปีใหม่มีสองช่องแล้วครับปีใหม่ Channel กับ
พังปีใหม่ครับผม
โอเคครับผม
อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับนี่
ดูครับผมดูพ่อลูกความ สายใหญ่กันแต่ว่าอย่างเดียวคือว่าอย่าเข้าข้างหลังพ่อก็แล้วกันอย่าไปจับหางพ่อ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวสิโดนหยังกับซนตี
ไปดู
<laughs> เดี๋ยวโดนส้นพ่อเสียวเสียวตูดนะครับแต่ว่า ด้านหน้าไม่เป็นไรนะครับผม
แต่ว่าผม ขนาดระดับพ่อไว้ยังจับหางไม่ได้เลยครับ
จับหางมาได้โอ้โห
จับหางทีไร จับหางทีไรเราเป็นเรื่องเลยครับ
สุดยอด <laughs>
ไม่รู้เป็นไรครับแต่ว่าตกมันทีไรหางเหลือเท่านี้
ดูครับ <laughs> หางล้นหมด
ครับผมแต่ว่าถ้าจับหางจะทำความสะอาดให้ไม่ได้เลยครับ
เนี่ยครับ ดูสังเกตว่าหางหางพ่อสีดอเงินไปไหนหมดเขาหล่นนะครับตีตีต้นไม้คันนะครับผม
ตกมันแล้วก็ ครับ ตีตีต้นไม้นะครับแต่ปกติหางจะสวยกว่านี้นะครับ
ครับ ดูหุ่นสูงโอ้โหฝุ่นเทียบได้จากเฮี้ยนพ่อไหวครับฝุ่น
ครับผม
ได้เครื่องหนึ่งจากเฮี้ยนครับสูงสูงฝุ่น เออสูงได้สูงดีสูงคักกิหลี ปีใหม่ก็คือจะได้สูงได้พอมันก็ตามไปดูเลยครับตามไปเลยให้กำลังใจตอนปีใหม่ โตนะครับผมว่าจะใหญ่เท่าพ่อสีดอเงินหรือเปล่า
พี่ใหม่มานี่หน่อยพี่ใหม่ มานี่หน่อยลูก
เออก็ก่อนจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องพังปีใหม่แล้วก็พังปีใหม่ Channel นะครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่าน เป็นกำลังใจนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ